ถ้าเกิดป๊าป๊ามีเงินเหลือเฟือและเต้ไม่ได้ช่วยป๊าป๊าแล้วพี่เน่ช่วย
ครับ
ป๊าป๊ามีทางให้เต้ได้เงินไหมครับ
ก็คือเต้ไปทำธุรกิจของเต้เองทำงานของเต้เต้เอง แต่พี่เน่เข้ามาช่วยป๊าป๊าในธุรกิจนี้ พี่เน่ก็ต้องได้เงินได้เงินเดือนถูกไหมได้โบนัส
ใช่
แล้วเต้จะได้เงินจากป๊าป๊าตรงไหนถูกไหมครับ และอันนี้แหละครับคือปัญหาที่ผมอยากฝากท่านเจ้าของและทายาทธุรกิจ ตัวช่วยที่ดีคือการเซตโครงสร้าง holding เอาบรรดาลูกหลานทั้งหมดไปอยู่ในฐานะผู้ถือหุ้นแล้วไปรอปันผล ส่วนลูกหลานที่อยู่ในกิจการท่านให้ตามโครงสร้างเดิม เงินเดือนสวัสดิการโบนัสอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีการปันผลที่แท้จริง ผมรู้นะว่าทายาทอยากได้ แล้วผมก็รู้ด้วยว่าคุณคุยกับพ่อแม่ไม่ได้ทำไมพ่อแม่ถึงไม่ยอมเห็นด้วยด้วยอะไรหนึ่งคุยให้ถูกคนคุยให้ถูกเรื่องการที่ลูกหลานไปเล่าสู่กันฟังเองเนี่ยพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่เชื่อ เรามีสัมมนาการสืบทอดทายาทกิจการนะครับ เชิญพ่อแม่เข้ามาดู ไม่ต้องเดินทางมาครับออนไลน์ฟรี ผมแค่อยากเปลี่ยนทัศนคติของการบริหารธุรกิจครอบครัว เพื่อการสืบทอดธุรกิจอย่างยั่งยืน ใครสนใจเรื่องไหนลองทักไปที่โปรไฟล์แล้วพบกันในงานสัมมนาครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย